Love at First Bike วันนี้พามา ดูลูกดูลูกตะกรวดนี่ <laughs> กำลังวิ่งหนี ตกน้ำไปแล้ว
Discovery
และตอนนี้เรากำลังพัก อยู่ในสวน
พ่อกินแล้วเปล่า
กินอะไรนี่ลุงอ่อนนี่
เชอร์รี่
เชอรี่
โอ้โห
ขโมยเขา
เพิ่งเห็น
ขโมยเชอรี่
นี่มีรายการขโมยเชอรี่กิน
มาอีกแล้ว
ได้ยินเสียงเหมือนมอเตอร์ไซค์
นี่คือเชอรี่ในสวน
ข้างบนสามลูกนู่นเก่งเลย
ถุยรถคุณน่ะรถคุณ